สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์วายจีนเรื่องตราบสิ้นปฏิพัทธ์ นำแสดงโดยจางเจ๋อซวี่ที่มารับบทต้วนจืออัง ประกบคู่กับหมี่จินที่มารับบทเซียวซูเฮอ บอกเล่าเรื่องราวของต้วนจืออังที่เคยรู้จักกับเซียวซูเฮอตั้งแต่เด็กแต่ต่อมากลับต้องกลายมาเป็นศัตรูกัน เป็นเรื่องราวของเซียวซูเฮอองค์ชายหกแคว้นหนานฮุย เขาแสดงออกว่าต้องการเร้นกายไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับการแย่งชิงอำนาจในราชสำนัก คืนหนึ่งเขาโดนคนร้ายที่หนีจากการตามล่าเพราะไปลอบสังหารองค์รัชทายาทข่มขู่ แต่สุดท้ายองค์ชายหกก็เอาป้ายหยกให้คนร้ายใช้หนีไป แต่ใครจะรู้ว่าคนร้ายคือต้วนจืออังที่เป็นลูกชายของแม่ทัพต้วนที่โดนสังหารทั้งตระกูล จนได้หนีไปกลายเป็นองครักษ์เงาแคว้นจี้เป่ยแคว้นศัตรูกับหนานฮุย เขากลับมาอีกครั้งเพื่อแก้แค้นองค์รัชทายาทที่ทำให้ตระกูลถูกสังหาร ต้วนจืออังได้แกล้งทำเป็นช่วยองค์ชายหกไว้เพราะต้องการแฝงตัวเข้าไปทำภารกิจ ความจริงแล้วองค์ชายหกรู้ว่าเขาคือใครเพราะตอนเด็กต้วนจืออังเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ทั้งคู่ต่างมีจุดประสงค์ของตนเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุคที่ดูสนุกพล็อตมีความน่าสนใจ ออกอากาศทาง TrueID ค่ะ